สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณตอนนี้ เขาต้องการอะไรจากคุณตอนนี้นะคะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณค่ะ ในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวงดูแรนดอมดู pick a card ดูนะคะวันนี้มารับพลังงานดีๆนะ เห็นไหมอ่ะมารับพลังงานดีๆนะ <laughs> มาแล้วจ้า วิวอันสวยงาม เห็นไหมคะ แสดงว่าพลังงานเป็นพลังงานของคุณเนาะเขาต้องการอะไรจากคุณตอนนี้นะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณตอนนี้ แรนดอมนะเป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ทุกคนใช้วิจารณญาณนะ สิ่งที่เขาต้องการก็คือ โอ้คนนี้เป็นคนขี้น้อยใจเนาะ ขี้น้อยใจจังเลยอะดูดิ ขี้น้อยใจ คิดเยอะนะคะ เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อน อ่า คนนี้นะ อยู่แดนไกลจากคุณได้ไหมก็ได้อะดูดิ nice nice นะคะ nice คืออัศวินคนเนี้ยเขาถือไม้เท้า ซึ่งคนที่ถือไม้เท้าหรือมีไม้เท้าเนี่ย ถ้าพูดถึงตัวเขาเนี่ย เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนหรือทำงานเก่งมาก เรามีวันหยุดแต่เขาไม่มีวันหยุดอะค่ะ <laughs> เก่ง มีความเหงาอยู่ในตัวเอง หรือมีความต้องการ ตัวเขาเองเนี่ยนะคะ มีบางสิ่งที่บางทีตัวเขาเองก็ไม่ได้พูดหรือไม่ได้อธิบายให้คนอื่นได้รับทราบหรือได้รับฟังว่าแท้จริงแล้วตัวเขาเป็นยังไงแต่บอกได้เลยว่าคนคนนี้นะ ก็มีความรู้สึก ก็มีความรู้สึกที่เหงา เหงาแล้วก็ต้องการ อยากให้ใครสักคนหนึ่งมาฮีลใจ หรือทำให้ใจฟูมากยิ่งขึ้น ซึ่งอารมณ์ตรงนี้อาจจะเป็นอารมณ์ที่มันเป็นเหมือนแบบเหงาๆเปลี่ยวใจ หรืองอนใครสักคนหนึ่งก็ได้เนี่ย แต่มือหนึ่งก็ยังถือไม้เท้า ซึ่งชี้ไปข้างหน้าหรือมุ่งเป้าไปข้างหน้า ซึ่งระยะทางนี่มันเป็นระยะทางที่ไกลมาก แล้วก็มีการเดินทางเกิดขึ้นนะ คนคนนี้นะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้นอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเป็นโล่งๆหรือภูเขา หมายความว่าทำงานเยอะเหลือเกิน แม้กระทั่งวันนี้เป็นวันหยุดไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังไม่ได้หยุดนะ เออ คนคนนี้นะ อืม แม้กระทั่ง คุณหยุดอะแต่เขาก็ไม่ได้หยุด เป็นลักษณะแบบนี้นะ เอาง่ายๆนะคะ ตัวเขาเองอะมีเรื่องให้คุณคิดในใจค่อนข้างเยอะมากๆ ซึ่งภายในใจเขาเนี่ยมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะ ที่มันเกิดขึ้นที่มันทำให้เขารู้สึกว่าไม่สบายอกไม่สบายใจหรือมีความกังวลใจอยู่หลายอย่าง ตัวเขาเองนะคะ เหมือนถูกทดสอบ อ่า ได้รับความทด ได้รับทดสอบนะคะ ได้รับทดสอบ ได้รับแรงบันดาลใจ ได้รับสิ่งต่างๆที่มันมีอยู่เนี่ย ณ ตอนเนี้ย ณ เวลาเนี้ย อ่า มันก็ยังเก็บเกี่ยว ความรู้สึก หรือภายในใจที่มันเกิดขึ้นน่ะ บอกได้เลยว่าคนคนนี้นะ เหงา เอาแต่ใจ ขี้เก๊ก แล้วก็ฟอร์ม ถ้าเป็นใน part ที่เขาคบกับคุณอยู่ตอนนี้เขางอนคุณอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน แล้วเป็นคนที่เอาแต่ใจมาก ถ้าเอาแต่ใจหรืองอนเนี่ย คุณสังเกตได้เลยว่าเขาจะเงียบแบบนี้เลย นิ่งเงียบ คือเหมือนฉันไม่เอาอะไรแล้วอะ <laughs> ฉัน ฉันก็จะนิ่งของฉันน่ะ ฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรอะไรแบบนี้ เขาจะเป็นในลักษณะ part นี้เลยนะ บอกไว้เลยว่าตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีมุมมองหรือหลายอย่างมากๆ ที่อยากจะพูดให้คุณได้รับทราบฟัง งอนแล้วเหนื่อยนะเห็นไหม มีความหวาดระแวง ธาตุไฟ ธาตุลมผสมกันเนี่ย อารมณ์ร้อน ใจร้อน เป็นคนที่คิดแล้วพูดเลย แล้วทำเลย พูดไม่คิดอ่ะ อ่า พูดไม่คิดนะคะ พูดไม่คิด พูดแล้วไม่คิดว่าคนที่ฟังอ่ะจะ จะ จะรู้สึกยังไง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ไอ้สิ่งที่เขาต้องการพอ พอเขาเงียบแล้วมันไม่ได้ตามโจทย์ที่เขาต้องการใช่ไหม แล้วคุณเนี่ยก็เงียบกลับใส่เขาใช่ปะ ฉะนั้นมันก็มีความรู้สึกแล้วก็มีเหมือนมีเอฟเฟกต์ในใจเขาอะ เหมือนมีความต้องการ ที่อยากจะเคลียร์ใจกับคุณหรืออยากจะพูดกับคุณ อยากจะให้คุณได้รับรู้หรือให้คุณได้รับทราบ อืม ให้คุณได้รับรู้ ให้คุณได้รับทราบว่าแท้จริงแล้ว เขาอะรู้สึกยังไง เขาต้องการอะไร เขารู้สึกยังไง หรือเขามีบางสิ่งที่อยากจะพูด อยากจะบอกให้ได้เข้าใจ เนี่ยนะ กำลังตั้งรับอยู่ กำลังตั้งป้อมอยู่ เอ้ย ว่าจะต้องทำยังไงดี เพราะตอนนี้คุณเริ่มแข็งแล้วอะ อ่า คุณเริ่มแข็งแล้ว คุณเริ่มรู้สึกว่า ตัวคุณก็ ก็เหนื่อยอะ ถ้าคุณจะตามเขาหรือถ้าคุณจะแบบเดินหน้าหรือโฟกัสที่เขานะ คุณเหนื่อยแล้วคุณก็เบื่อกับการที่คุณอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะฉะนั้นแน่นอนค่ะ ไอ้สิ่งที่มันเจอหรือสิ่งที่มันเป็นอะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่อยากที่จะคุยหรือ contact ละ มันรู้สึกเบื่อ รู้สึกว่ามันไม่ใช่เหมือนในสิ่งที่คุณคิดอะ เนี่ย รันทดใจ ท้อใจ ท้อแท้ในจิตใจ ต้องการเรียกร้องความสนใจ หรือเหมือนทำตัวเองให้รู้สึกว่าเรียกร้องความสนใจต่อหน้า Facebook Instagram หรือเรียกร้องความสนใจจากคุณ เขาคนนี้นะ มันมีหลายอย่างมากที่เขาอยากจะพูดให้คุณฟัง เขาเหนื่อยกับสิ่งที่เขาเจอหรือสิ่งที่เขาเป็นณปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมของทางด้านการเงิน หรือสภาพแวดล้อมของสิ่งที่เขาอยู่ เขารู้สึกว่าเขาท้อแท้ใจมากๆ เขารู้สึกความไม่เป็นตัวของตัวเอง เขารู้สึกว่าเขาไม่มี ไม่มีกำลังกายที่จะทำอะไรหรือใจ เรียกร้องนะเก่งอะไรเก่ง แล้วก็อยากให้คุณสนใจเขาเพียงแค่คนเดียวอะซึ่งเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณอะเป็นคนที่อบอุ่นนะ เป็นคนที่สามารถที่จะช่วยเยียวยาหรือพยุงใจเขาได้ สามารถที่จะช่วยเยียวยาหรือพยุงใจเขาได้ สามารถที่จะทำให้เขามีความสุขได้ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นหรือหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากความ ความคิด ความคิด ที่ตัวเขาอะค่อนข้างที่จะทำตัวเองประมาณนั้น แล้ว The Star จริงๆอะเขามองคุณ ทำไมเขาถึงเรียกร้องความสนใจจากคุณรู้ไหม เพราะว่าเขาน่ะเหมือนแบบมองคุณเป็น The Star เป็นดาวดวงหนึ่ง หรือเป็นคนที่จุดประกายทางด้านจิตวิญญาณ หรือจุดประกายทำให้เขาอะรู้สึกมีความสุข เขาเป็นคนที่ง้อใครไม่ค่อยเก่งนะ คนคนนี้นะ จะเป็นคู่รักคุณสามีคุณภรรยาคุณ หรือคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือใครก็ได้ คือเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะเหมือนมีอะไรหลายอย่างมากที่อยู่ในตัวเขา หรือเขาก็อยากที่จะพูดจะบอกให้คุณน่ะได้รับรู้หรือได้รับทราบฟัง เออ ทำยังไงก็ได้ให้คุณได้รู้ว่าว่าตอนนี้ตอนนี้เขาเหงามากนะ เขาต้องการคุณนะ แต่มันก็ไม่รู้ว่าคุณอะจะเห็นใจเขาหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงระยะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะ เขาก็ไม่ได้สนใจคุณมากมายขนาดนั้น มันก็ มันก็สมแล้วไหมที่เขาจะต้องเจอเหตุการณ์ใน แบบนี้อย่างที่เป็น เขารู้ว่าตัวเขาน่ะไม่ได้เป็นคนน่ารัก แล้วก็ไม่ได้สดใส ไม่ได้เป็นคนที่น่าอยู่ใกล้เลยหรือว่าอะไรเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาต้องต้องทำยังไงก็ได้ให้คุณได้เห็นใจเขาหรือเข้าใจ ในมุมมองที่เขาเป็นตัวเขาเองอะ มีหลายสิ่งหรือมีบางสิ่งที่อยากจะพูดอยากจะบอกมาก อืมเขาไม่ค่อยได้สนใจคุณหรอก พอการที่เขาไม่ได้สนใจอะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าประหม่าในตัวเอง แล้วการที่เขาประหม่าในตัวเองอะมันก็เลยทำให้เขามีบางสิ่งบางอย่าง อยากจะคุยอยากจะพูดให้คุณได้รับทราบฟัง เพราะตัวเขาเองอะบอกได้เลยว่า มันมี มันมีหลายมุมใช่ไหมแล้วก็มันมีหลายมุมที่มันสะท้อนกลับไป ทำให้ ทำให้ ทำให้คุณได้รับทราบ หรือคุณได้รับรู้ถึง ถึงสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น แบบเนี้ย เขาก็อยากจะให้คุณได้ ได้หันมามองเขานะตรงเนี้ยนะเออนะตรงเนี้ยเขาอยากให้คุณอะได้หันมามองเขา อยากให้เข้าใจและเห็นใจเขา เขา รู้สึกว่าตัวเขาอะไม่มีความสุขกับสิ่งที่เจอหรือสิ่งที่เป็น อีตอนทำเราไม่คิดนะคนคนเนี้ยเออ อารมณ์เป็นอารมณ์มันเป็นที่ตั้งอะคุณเป็นคนที่ถ้าคุณมีอารมณ์หรือคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบใจอะไรใช่ไหมคุณก็จะตัดออกไปง่ายแต่ตัวเขาเองอะ มาเก็บมาคิดหลายเรื่องหลายอย่าง คิดสะระตะไปเรื่อยคิดว่า จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่จริงๆแล้วอะบางครั้งบางเหตุการณ์อะมันก็ไม่ได้มีมีเรื่องอะไรที่มัน น่าคิดมากหรือน่ากังวลอืม น่าคิดมากหรือน่ากังวลเพราะว่า บางทีในบางเรื่องบางมุมอะมันก็มันก็สามารถแก้ไขได้บางบางทีก็แก้ไขได้ แต่ตัวเขาเองมันเป็นคนที่คิดแล้วเหมือนคิดไม่ตก คิดวนอยู่กับที่หรือ คิด คิดแล้วไม่ทำอะไรเงี้ยหรือไม่มีความกล้าที่จะเหมือนคุณคุณเนี่ยเป็นคนที่ ถ้าคุณไม่พอใจหรือคุณไม่ชอบใจหรือว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สงสัยคุณมีความกล้านะ คุณมีความกล้าที่จะคุยหรือถามเลยแต่ตัวเขาเองอะ เขาเป็นคนที่เก็บแล้วก็ไม่พูดเออแล้วก็งอนไปเองอะไรอย่างเงี้ยเออ งอน ฉุนเฉียวไป เรียกร้องความสนใจ นะคะซึ่งมันก็เป็นอารมณ์ที่มันต่างกัน feel ต่างกัน ทำไมเขาถึงมองคุณเป็น The Star ก็คุณเป็นดวงดาวที่ เขาสามารถทำให้เขายิ้มได้อะแล้วก็มีความสุขอะอืม นะคะเขาไม่ได้ เจอใครมากไงเขาก็เลยไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเขาอยากจะเปิดใจให้กับใคร นะคะ มันเป็น feel ที่เป็นเป็นเหมือนแบบเออเรียกร้องความสนใจเก่งอะไรเก่งอยากให้สนใจ มามามาสนใจฉันหน่อย ฉันก็กำลังที่เหมือนแบบเปิดใจให้เธออะไรแบบเนี้ย แต่คุณน่ะก็รู้ คุณก็เลือกที่จะนิ่งหรือเงียบมากกว่า เพราะคุณรู้ว่าการที่นิ่งเงียบอะมันคือโจทย์ที่ดีที่สุด แล้วก็โจทย์ที่สำคัญที่สุดกับตัวคุณ กับเขา เพราะคุณรู้ว่าเขาอะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะ แต่กับคุณอะเขาไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ที่จะพูดหรือจะเท่าไหร่ แต่ถ้าคนอื่นอะเขาแบบใส่เต็มเหนียวอะไรแบบเนี้ย <laughs> คุณเป็นตัวของตัวเองดีค่ะ เขามองนะ การที่คุณเป็นตัวของตัวเองทำให้เขาเหมือนรู้สึกเกรงกลัวเหมือนกัน ก็เขาทำผิดกับคุณนี่ ใช่ไหมเออ ก็เขาทำผิดกับคุณอะนะ เออ นะ แล้วจะให้มาเหมือนแบบคุณจะยอมเหรอ คุณก็ไม่ยอมอยู่แล้ว เพราะคุณเคยยอมหลายรอบแล้ว คุณมีเหตุผลนะอ่ะฉันยอมครั้งที่หนึ่ง ฉันยอมครั้งที่สอง ฉันยอมครั้งที่สามอ่ายังไม่ปรับตัวได้ คุณก็เลยสวนทางไปเลย สวนทางของคุณ คุณทำให้เขารู้สึกแล้วรู้ตัว แล้วตอนนี้เขารู้ตัวนะ สิ่งที่เขาอยากบอกก็คือเขาจะบอกว่าเขาเหงา เขาเหงามาก เขาต้องการ อยากให้ใครเข้ามาเยียวยาหรือพยุงใจเขา เขาต้องการคนที่เข้ามา support ให้ความรู้สึกอบอุ่นกับเขาได้ หรือเข้ามาเป็นกาวใจให้เขาได้ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาอะไม่อยากที่จะใช้อารมณ์แบบนี้ หรือไม่อยากที่จะใช้คำพูดที่มันไม่ดีกับกับคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากไปวัดนะ เขาอยากอยู่นิ่งๆนะ เขาอยากทำบุญ เขาอยากแบบพาคุณไปไปสถานที่ยังสถานที่หนึ่งที่มันเงียบๆหรือเป็นวัดเป็นโบสถ์เป็นนั่งปฏิบัติธรรมถือศีลอะไรแบบเนี้ย ซึ่งตอนนี้เหมือนตัวเขาเองก็โตมากขึ้นเนาะ ความคิดความอ่านเขาโตมากขึ้น เขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นน่ะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะเออ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากนะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมาก มีอะไรที่เขาเขาก็ควรที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่มันดีมากกว่านี้ แล้วบอกได้เลยว่าตัวเขาอะก็ยังคงพยายามที่จะเข้าหาคุณ แต่การพยายามของเขาว่ามันยังไม่เท่ากับคุณอะอืม ยังไม่เท่ากับคุณ คุณเนี่ยพยายามของคุณเนี่ยเร่งเครื่องเร่ง speed เป็นร้อยแล้ว เขายังอยู่กับที่อยู่เลย ฉะนั้นมันต่างกันค่ะ ไอ้มุมมองทัศนคติหรือไลฟ์สไตล์มันต่างกัน มันเป็นอะไรที่ต่างกัน มันเป็นอะไรที่ คนสองคนเนาะที่มีช่องว่างระหว่างกันหรือความความต่างกันค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้ มันก็เลยทำให้การที่ทั้งตัวคุณและตัวเขาอะมีมุมมองหลายมุมมองเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งการที่ การที่จะทำอะไรบางบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันยังต้องใช้เวลาหรือต้องใช้โอกาสมาก ๆ เลย เพราะว่า การที่คุณเป็นคุณหรือสิ่งที่คุณเจอมาหรือสิ่งที่คุณเห็นอยู่เนี่ยคุณเหมือนเป็นคุณเติบโตมาด้วยทางจิตวิญญาณหรือคุณพ่อคุณแม่คุณหรือทางบ้านคุณเลี้ยงมาดี เนี่ยนอนเครียดอยู่จะทำยังไงดี จะเข้ามาหาคุณยังไง หรือจะต้องทำยังไง ให้คุณได้เห็นใจ เออ เรียกร้องความสนใจแล้วหนึ่ง เออ จะต้องทำยังไงอะนะจะต้องทำยังไง หรือจะต้องทำยังไงให้คุณเข้าใจ ให้คุณเห็นใจ ให้คุณ ให้คุณรู้ว่าเขาก็กำลังพยายามนะ ที่จะเข้าหาคุณนะตอนนี้ และบอกได้เลยว่าตัวเขาเนี่ย โอ้โห เป็นคนที่ปากแซบเอาแต่ใจ ขี้วีน ขี้เหวี่ยง ขี้ทุกอย่าง <laughs> นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดอะไรแล้วไม่คิด พูดอะไรไม่คิด แล้วพอมันเกิดเรื่องแล้วหรือว่าอะไรเงี้ย เขาเลยเพิ่งมาคิด เห็นไหม มันต่างกัน ความนิ่ง ความเฉลียวฉลาด สติปัญญาของคุณ คุณค่อนข้างจะเหมือน The Emperor เนาะ ก็จะมีความเป็นพ่อ มันเป็นผู้นำที่สูง เขาก็เป็นผู้นำ แต่เขารู้สึกว่าเขาเหมือนเด็กผสมเด็กลงไป ซึ่งมันต่างกันอะการใช้ชีวิตอะทั้งคุณและเขาอะอืม การปลูกฝัง การอบรมเลี้ยงดู เขาก็เหมือนเด็กน้อยเนาะที่เอาแต่ใจ ขี้วีน ส่วนคุณก็วีนไม่ได้ค่ะ เพราะว่า คุณภาวะการเป็นผู้นำมันสูงอะฉะนั้นคุณจะมีแฟนหรือคุณจะคบเขา คุณค่อนข้างที่จะโคตรหนักแน่นเลย <laughs> เป็นคนหนักแน่นมาก แล้วก็เป็นคนที่ที่มองเห็นก็คือจริงจังกับชีวิต เพราะชีวิตที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ดีดีมากใช่ไหมอ่า เป็นคนจริงจังกับชีวิต มีไลฟ์สไตล์ มีมุมมองทัศนคติเป็นของตัวเอง ไม่ไม่เครียดแค้น ไม่คิด ไม่โกรธ หรือแม้กระทั่ง อะไรก็ตามที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้วเบื่อ คุณก็ไม่ตัดมันออกไปอะไรแบบนี้ มันทำให้มันทำให้ เห็นมุมมองที่มันต่างกันเยอะมากอะไรแบบนี้ค่ะ อืม เห็นมุมมองที่มันต่างต่างกันเยอะนะคะ ระหว่างคุณกับเขา ซึ่งความความเหมือนที่มันเป็นความต่างที่ลงตัวเนี่ย มันก็ถามว่าคบกันหรืออยู่กันได้ไหม มันก็ได้ แต่ว่ามันก็มีบางบางมุมใช่ไหมหรือบางสิ่งที่มันต้องเปิดออกไปหรือต้องทำยังไงก็ได้ให้ทั้งตัวคุณและตัวเขาอะ ก้าวออกไปแล้วก็ยังก้าวออกไปแล้วก็มีความสุข กับสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่เจอ เพราะว่า ก็ต้องบอกไว้เลยว่าบางบางที ไอ้สิ่งที่เจออยู่หรือสิ่งที่เป็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นหรือราบเรียบ เออเสมอไป นะ ต้องบอกอย่างนี้ เป็นผู้ใหญ่ ที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงตัวคุณเอง Judgment คุณจะไม่เอาเรื่องเก่าเรื่องเดิมมาพูดหรอก ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เขาก็เลยรู้สึก ทบทวนตัวเองอะว่าเออสิ่งที่เขาทำกับคุณนะมันมันค่อนข้างมากเกินไปนะ หรือการเอาแต่ใจตัวเอง ความงี่เง่าบางครั้งคุณทักไปไม่ตอบ คุณพยายามใช้น้ำใจกับเขาหรือคุณพยายามรักษาใจเขาเนี่ย หลายอย่างเขาไม่ตอบ แล้วพอตอนเนี้ยคนที่นิ่งก็คือตัวคุณใช่ไหม นิ่งเลย เฉยเลยเออไม่สนใจอยากจะยังไงก็แล้วแต่คุณคือ มันเป็นคนละ future กันอะมันเป็นคนละ feel กันอะไรแบบนี้ แล้วบอกได้เลยว่า มีบางมุมนะหรือมีบางสิ่งที่เกิดขึ้น บางสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ยังเป็นมุมที่สะท้อน กับ มุมที่สะท้อนกลับเป็นมุมที่ ทำให้ มีความรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมันเป็นสิ่งที่ ที่ดีนะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากเลยนะ คือ ตราบใดที่ ไอ้ความรู้สึกที่มันแย่ๆ หรือตัวเขาเองเนี่ยยังยังเป็นแบบนี้อยู่ความรักของเขาไม่เดินหน้าแน่ๆเขารู้ตัว มันมีแต่ความขัดแย้งในหัวใจเขามันมีแต่สิ่งที่เขารู้สึกว่ามัน มันต้องก้าวหรือมันต้องกระโดดออกมาแล้ววันนี้มันเป็นวันที่เขาต้องการละอยากที่จะปรับหรือเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง เพราะไอ้พฤติกรรมของตัวเองเนี่ยนะมันทำให้เขาเบื่อหน่ายกับตัวเอง เบื่อกับพฤติกรรมเบื่อกับสิ่งที่เป็นหรือ ไอ้อย่างที่คิดเนี่ยมันไม่ได้อย่างใจบางครั้งก็เพ้อฝันจินตนาการว่าจะเป็นแบบนี้แบบนั้นพอมันทำไม่ได้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างไปลงความเครียดกับคุณ สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คืออยากขอโทษอยากพูดดีๆกับคุณ อยากบอกว่าที่ผ่านมาขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่ใช่ไม่รักนะก็รักนะ แต่บางทีเขาก็เลือกที่จะเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป เขารู้แหละทุกมุมมองแหละที่เขาเป็นนะแต่เขาก็เลือกที่จะเก็บอาการหรือเก็บอารมณ์ของตัวเองไม่ได้เพราะเขาก็เป็นแบบนี้เนาะ เขาเป็นแบบนี้มันเลยทำให้ทุกอย่างหรือทุกสิ่งอะมันแย่ไปหมดอะไรแบบเนี้ยนะคะในตัวเขาเอง มีหลายมุมมองมีหลาย passion ทัศนคติหรือสิ่งที่เป็นก็คือเป็นคนตรงบางทีเขาตรงเขารู้ว่าเขาตรงแต่ก็มันก็ไม่ดี นะคะการตรงเกินไปมันก็ไม่ดีสำหรับเขาเขาเข้าใจแหละว่า บางทีเขาพูดอะไรตรงๆเนี่ยเขาไม่คิดอะไรเลย มันเลยทำให้ตัวเขาเองมีความเหนื่อยกับตัวเอง มีทำมีความเหนื่อย มีความล้ากับตัวเอง มีความ รู้สึกไม่มีความสุขกับตัวเอง นี่คือ นี่คือสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะคะ เหมือนเขาทำร้ายตัวเองแหละ ก็ความสุข ของตัวเองก็คือทำร้ายตัวเอง มันไม่มีใครช่วยเขาได้หรอกค่ะ ถ้าเขายังคงเป็นแบบนี้เนาะ ใครจะช่วยเขา มันความสุขอยู่ที่ใจอะ ถ้าคนใดคนหนึ่งยังไม่คิดจะก้าวหรือเดินออกไป มันก็ไม่มีใครช่วยได้ ตัวคุณชิล คุณทำงานแล้วคุณก็ปล่อยก่อนอะปล่อยไปก่อนแล้วแต่ทำไงก็ ฉันก็อยากที่จะไปในสิ่งที่ฉันเป็นแหละ แล้วยังไงอะฉันจะต้องมาเดินตามเธอเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ ฉันจะต้อง ดูแลไหม <laughs> เพราะฉันก็เคยดูแลเธอแล้วนี่ เอออยากมาก็มานะ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ The Chariot อะไรเงี้ย มันก็ตามตรงนั่นแหละ เขาก็อยากมาหาคุณจริงๆไงนะ นะคะ เนี่ย The Chariot อยากจะมาเต็มแก่ อยากจะมาจะแย่อยู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงกับตัวเอง เหมือนเขาก็ยังเหมือน คิดอะไรไม่ค่อยได้เยอะ คนเอาแต่ใจก็มักจะเป็นอย่างนี้อยู่เสมอเนาะ อืม นะคะ คนเอาแต่ใจอะก็มักจะเป็นอย่างนี้อยู่เสมอแหละ มันก็เป็นเรื่องปกติ คนที่ เอาแต่ใจ คนที่ มีแต่เรื่องเนี่ย เห็นปะ มันต้องเปลี่ยนหลายอย่าง เปลี่ยนที่ตัวเขาก่อนค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนที่ใคร คุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก เพราะคุณก็ไม่ได้เปลี่ยน ความสุขอะมันอยู่ที่ใจ ถ้าตัวเขาเองยังไม่ผุด ขึ้นหรือยังไม่เจริญสติหรือเจริญปัญญาเขาก็จะไม่สามารถเนี่ย แต่วันนี้สิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาอยากเปลี่ยนตัวเอง เพราะเขารู้ว่า อารมณ์ของเขามันมันมันไม่ดีเลยนะ มันไม่โอเคเลยนะ แล้วก็สิ่งที่เขาเป็นอะมันมันทำให้เขารู้สึกท้อแท้ใจ ทำให้มันไม่มี ความสุขอะอืมไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็น แล้วก็อยากจะอยู่นิ่งๆ แล้วก็ตื่นรู้ตื่นเห็นทางด้านจิตวิญญาณทางด้านความรักแหละ รู้แล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงกับคุณหรือจะต้องเข้าหาคุณยังไง จะต้องทำอะไร ในเรื่องที่มันควรที่จะทำมากกว่านี้ เพราะตัวเขาเองก็ ไม่ค่อยมีความสุข ไม่ค่อยมีความสุข หรือ ไม่ค่อยรู้ว่าจะต้องทำยังไงกับตัวเอง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ มันก็มีหลาย ๆ มุมมอง หลาย ๆ ทัศนคติที่ เขาก็ยังคงเป็นเขาในคงความเป็น เป็นคนลักษณะแบบเนี้ย แล้วก็ อยากจะเปลี่ยนตัวเอง แต่ก็ต้องใช้เวลาหรือรอเวลาสักระยะหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขารอรอเวลาหรือ สิ่งที่เป็นอยู่ตรงเนี้ยมันก็ มันก็คือตัวเขา นะคะ มันก็คือตัวเขาที่ ที่เขาต้องปรับเปลี่ยนหลาย ๆ มุมมอง ฉะนั้นแน่นอนเขาอยากสิ่งที่เขาต้องการคือเขาอยากเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณค่ะ นะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ